สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านนะครับผมเฟอร์นิเจอร์บ้านรากไม้ตอไม้ก็ พามาหาตอไม้ในป่านะครับผมครับ <coughs> ก็ช่วงโควิดนะครับผมช่วงวันหยุดนะครับก็ ไม่ได้ไปไหนนะครับก็ทำงานไปเรื่อยๆนะครับผมทำงานในสิ่งที่เรารักเราก็จะมีความสุขนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็พามาเที่ยวป่านะครับผม มาเที่ยวป่ามาหา รากไม้ตอไม้ในป่านะครับผม คือ ตอไม้รากไม้ในป่านะครับก็จะมีเยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องหาให้ดีนะครับเพราะว่า ต้องหาตอที่ตายแล้วครับผมแล้วก็ เป็นไม้แก่นนะครับ ที่สามารถที่จะนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับผม ก็มาดูตอนนี้นะครับ <coughs> ตอนนี้นะครับผมเป็นตอ ไม้หาดนะครับผมซึ่งขนาดสูงก็ประมาณน่าจะเมตรกว่านะครับผม แล้วก็ขนาดความกว้างของรากนะครับผมน่าจะอยู่ที่ ไม่ไม่มากนะครับผมแต่ว่าก็ตอนนี้นะครับผมสามารถที่จะ นำไปทำขาโต๊ะนะครับผม ขาโต๊ะได้นะครับเพราะว่า มีความเป็นปางแล้วก็มีฐานรองรับที่สวยงามนะครับผม ก็ ตอนนี้น้องเขาได้ขุด ออกจากดินนะครับก็ หลาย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 เที่ยวหลายหลายอันเหมือนกันนะครับ ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือยกขึ้นนะครับผมยกขึ้นแล้วก็ นำไปเลื่อยตัดตกแต่งนะครับผมก็สามารถที่จะ เป็นขาโต๊ะได้นะครับผมครับ นี่นะครับ ครับ การขุดนะครับผมไม่ใช่ขุดง่ายๆเลยครับ นี่ขุดลึกลงไปนะครับผมน่าจะประมาณสองฟุตได้นะครับผม พอขุดเสร็จแล้วเราก็เลื่อยนะครับผมเลื่อยครับ เลื่อยตัดนะครับผม เลื่อยตัดรากที่อยู่ใกล้เคียงออกนะครับผมเพื่อที่จะสามารถที่จะ ทำให้ดึงขึ้นมาได้นะครับผมถ้าไม่ได้เลื่อยหรือว่าตัดแล้วก็เราดึงขึ้นมาทั้งตอนะครับ ไม่สามารถที่จะยกขึ้นมาได้นะครับเพราะว่าน้ำหนักตอที่มันฝังดินอยู่เยอะลึกนะครับ ลึกแล้วก็เยอะมากนะครับผม ครับ นี่นะครับก็สวยงามนะครับผมตอนนี้นะครับเนื้อไม้นะครับ นี่ครับ แดงสวยเลยครับ ครับต่อไปผมก็จะดึงตอขึ้นนะครับผมแล้วก็ ขุดไปดึงไปนะครับผมก็ รอชม คลิปต่อไปนะครับผมว่าจะหลังจากที่ดึงขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับจะได้ เป็นแบบไหนนะครับผมแล้วก็ตัดตกแต่งได้เป็นยังไงบ้างนะครับผม ครับก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับผมกว่าจะได้มาแต่ละตอนะครับผมนี่ครับ ค่อนข้างที่จะยากมากนะครับผม การขุดการอะไรขึ้นมานะครับต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากนะครับผม เพราะงั้นเนี่ยครับ ตอไม้แก่นไม้ที่ได้ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมีคุณค่านะครับผม แล้วก็เราก็นำไปใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับผมเพราะว่าตอพวกนี้นะครับ ไม่ผุไม่กร่อนมวกอ่าปลวกมอดก็ไม่สามารถทำลายได้นะครับผม ครับลองมาชมกันต่อนะครับหลังจากเสร็จแล้วนะครับ ครับผมหลังจากที่ได้ขุดไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ ใช้แม่แรงนะครับผมแม่แรงดึงขึ้นไปกับ ต้นไม้นะครับดึงไปขุดไปนะครับผม ตรงไหนที่ รากไม้มันฝังอยู่ลึกนะครับเราไม่ได้ต้องการส่วนนั้นนะครับเราก็สับออกนะครับ สับไปขุดไปดึงไปนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็ทำคนเดียวนะครับผมครับ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับผมตอนนี้ตอไม้ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับผมตรงที่ผมตัดก็ขาดนะครับผม ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ ก็มีรากแก้วนะครับผมรากแก้วก็มีรากแก้วไม่แน่ใจว่าลึกขนาดไหนนะครับ แต่รากแก้วนั้นมันครับมันดิ่งตรงนะครับอ่าก็ไม่เป็นปัญหากับการดึงนะครับ เราต้องค่อยๆดึงนะครับซ้ายทีขวาทีครับปล่อยบ้างดึงบ้างนะครับ ส่วนไหนที่มันติดกับพื้นนะครับผมที่ติดกับพื้นดินลึกๆนะครับ เราไม่ต้องการเราก็ตัดออกนะครับผม ก็เอาเฉพาะตอนะครับผมแล้วก็มีรากบ้างนะครับแต่ว่าไม่ใช่ตัดถึง ต้นตอเลยนะครับผมถ้าตัดถึงต้นตอแล้วนะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะนำไปทำขาได้นะครับเพราะว่า มันไม่มีที่ยึดด้านข้างนะครับผมด้านซ้ายด้านขวาก็ไม่มีนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับ ก็มีดพลาบ้างนะครับขวานบ้างนะครับตรงไหนที่ติดก็สับนะครับผม ก็ความสูงของตอนนี้นะครับผมน่าจะประมาณครับหนึ่งเมตรได้นะครับผม จากด้านบนจนถึง ข้างล่างสุดนะครับผมใต้ตอที่ ผมดึงขึ้นมานะครับผม สำหรับหน้ากว้างนะครับผม น่าจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งฟุตได้นะครับหรือว่าสามสิบเซนนะครับผม เป็นตอไม้เก่าแก่ครับผมไม่แน่ใจว่า กี่ปีนะครับผมแต่ว่า ก็อายุเยอะนะครับผมปลวกมอดก็ไม่สามารถที่จะ กินเขาได้นะครับร่องรอยของต้นนี้นะครับ มีการเลื่อยนะครับผมนี่คือด้านบนนะครับ เลื่อยแล้วก็เอาต้นไปใช้แล้วนะครับส่วนตอก็ฝังดินอยู่นะครับ ฝังดินอยู่ก็ ถ้าเกิดว่าดูจากร่องรอยนะครับจากรอยเดิมไปถึงข้างล่างนะครับ น่าจะประมาณเกือบเกือบหนึ่งเมตรนะครับผมเพราะว่าต้นนี้นะครับอยู่ริมจอมปลวกนะครับ ครับนี่ครับ อยู่ริมเนินดินริมจอมปลวกนะครับ ผมก็ขุดไปดึงไปนะครับ ตรงไหนที่ไม่ได้ใช้ก็ตัดออกนะครับ ตอนนี้ตอไม้ก็เริ่มขยับขึ้นมาแล้วนะครับ ผม อ่านี่นะครับ ผมใช้แม่แรงนะครับ ดึง ทำคนเดียวนะครับ ต้องใช้แม่แรงนะครับ แม่แรงตัวนี้ก็ขนาดสามตันนะครับ ผม อ่าน้ำหนักสามตันเขาก็ยกขึ้นนะครับ ผม แต่ว่าเมื่อกี้นะครับ ผม อ่ามันมีรากที่ฝังอยู่ด้านในนะครับ ผมซึ่งผมมองไม่เห็น ผมดึงจนกระทั่งครับ โซ่ขาดนะครับ ผม แล้วก็ ต่อใหม่นะครับ ผมต่อตรงที่ขาดแล้วก็มัดใหม่นะครับ ก็รื้อไปเรื่อยๆนะครับ จนถึง ส่วนที่ฝังดินก็ตัดนะครับ ตัดแล้วก็ดึงไปตอนนี้ก็ขยับขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูต่อนะครับผมผมดึงขึ้นมาให้สุดก่อนแล้วครับให้รากไม้ลอยได้นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกครั้งนะครับ ผม ครับผมก็ หลังจากที่ถ่ายไปขุดไปนะครับผม ตอนนี้ตอก็ขึ้นมาอยู่บนหลุมเรียบร้อยแล้วนะครับ ผม นี่ครับใช้แม่แรงดึงขึ้นมานะครับผม ครับนี่คือตอไม้ที่ ผมขุดด้วยแล้วก็ใช้แม่แรงดึงด้วยนะครับผม ก็ขึ้นมาอย่างลำบากลำบากนะครับผมทุลักทุเลมากนะครับผม ทำคนเดียวนะครับก็ขุดไปดึงไป ตรงไหนที่ มันติดดินลึกๆเราก็ตัดออกนะครับผม ส่วนไหนที่ใช้ได้ก็ไว้นะครับผมส่วนไหนที่ ดูแล้วไม่ได้ใช้ก็เอาออกครับผม นี่ครับขนาดตอไม้นะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะครับผม อ่าถ้าเกิดวัดขนาดนะครับผมจากด้านหัวจนถึง อ่าปลายตรงนี้นะครับผมน่าจะประมาณสองเมตรได้นะครับ ไม่ถึงก็เกือบเกือบนะครับผม ครับความกว้างของตอตอไม้นะครับ ถ้าดูจากโคนที่เป็นรอยอยู่นะครับไปถึงตรงนู้นนะครับ น่าจะประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบได้นะครับผมห้าสิบถึงหกสิบเซนได้นะครับผม ครับ ก็ขึ้นมาด้วย ความสำเร็จนะครับผม ใช้เวลาอยู่หลายวันนะครับผม ก็น้องก็พามาดูก่อนนะครับแล้วก็ขุดไปเรื่อยๆนะครับผมผมก็มา ช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับผมแล้วก็คลิปนี้ก็ ขุดคนเดียวนะครับผม ก็น่าจะประมาณสัก สี่ชั่วโมงได้นะครับผม ผมเริ่มมาตั้งแต่ เกือบเกือบเที่ยงนะครับผมตอนนี้ก็ หลายชั่วโมงแล้วนะครับผมทำไปขุดไปนะครับผม นี่ครับ จากเท่าที่ดูนะครับผมที่เป็นรอยดินอยู่ตรงนั้นนะครับจนถึงปลายสุดนะครับผมก็อยู่ประมาณหนึ่งเมตรได้นะครับผมที่ฝังดินอยู่นะครับ ก็รวมแล้วนะครับสองเมตรนะครับตอนนี้นะครับ หน้ากว้างก็ น่าจะประมาณห้าสิบถึงหกสิบนะครับอยู่ประมาณนั้นนะครับผม ก็ตอนนี้นะครับผมหลังจากที่เอาขึ้นมาแล้วนะครับ อ่ามีสองทางนะครับผมก็คือ เลื่อยเป็นชิ้นส่วนนะครับผมแล้วก็เอากลับหรือถ้าเกิดบรรทุกไหวนะครับผมก็ เอาไปทั้งตอนี่เลยครับผม ครับเพราะว่า ถ้าแปรรูปแล้วนะครับผมเราต้องทำนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่แปรรูปนะครับผมก็ยังไม่ต้องทำก่อนนะครับ ทำส่วนที่แปรรูปแล้วก็ เอากลับไปบ้านแล้วนะครับผมครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดเอากลับไหวนะครับผมก็คือเอากลับทั้งตอแล้วก็ คงไว้สภาพแบบนี้นะครับผมตั้งไปเรื่อยๆเป็นการเพิ่ม สินทรัพย์ให้กับตัวเองนะครับผมเพราะว่า รากไม้ตอไม้นะครับผมถือเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าเพิ่มนะครับผม ครับแต่มันก็ไม่สามารถที่จะนำไปขายได้เลยนะครับผม ก็ต้อง มาทำแปล ให้มันเป็นชิ้นงานนะครับผมถึงจะขายได้นะครับผม แต่สำหรับผมแล้วนะครับผมถือว่ามันได้มาฟรีนะครับผมแล้วก็ มันเป็นสินทรัพย์ของผมนะครับผมแล้วก็มันมีมูลค่านะครับผมสำหรับผม แต่บางท่านก็คิดว่าอาจจะไม่มีมูลค่านะครับผมอาจจะเผาทิ้งทำลายไปหรือว่า ทิ้งไว้ให้เปล่าประโยชน์นะครับผมส่วนตัวผมผมมองว่า ไม้มันหายากนะครับผมแล้วก็ มันเป็นสินทรัพย์ที่เราจะสร้างงานขึ้นมาเป็นงานของเราแล้วก็ เราทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับผมครับ ไม้มันก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับผมปลวกมอดก็ไม่สามารถที่จะ ทำอะไรมันได้นะครับ ครับ ก็ขอจบคลิปนี้นะครับผมก็ ใช้เวลานานเหมือนกันครับผมกว่าจะขึ้นมาได้ครับ หลังจากนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะยกกลับทั้งตอหรือว่าแปรรูปนะครับผม ก็ลองติดตามชมกันต่อนะครับผมผมทำงานวันนี้ผมก็จะลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามผลงานกันมานะครับผม แล้วก็คอยช่วยเหลือซื้อบ้างนำมาขายบ้างนะครับผมก็มันเป็นความสุขนะครับ ที่เราได้ครอบครองในสิ่งที่เราชอบเรารักนะครับผมซึ่งตอไม้รากไม้นี้ก็ มันคงอยู่ยาวถาวรนะครับผมเป็นวัตถุนะครับผม อยู่ยาวนานมากนะครับผมชั่วลูกชั่วหลานถ้าเกิดไม่ทำลายทิ้งมันไปนะครับ ครับก็ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ